ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกอง
โอ้แต่แต่สิปเต็มไปได้กินกง
สมน้องกองแกง
มันนอกกองแกง
มาน้องมาแนงมับ
มาทำไมมามา
บ่ลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
no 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 no
เฮ้ยเอาไหมกูจำ
เฮ้ยดาวิดขำอ่ะ
มั่วมั่ว
ไม่มั่วไม่มั่ว ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกอง
โยใจเจ้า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 
แก้ว แต่น้องกองแกงมาน้องมาแนงมับ
สองน้องกองแกงมาทำไมมีมา
เนี่ย บ่ลองปองแปงงงแงงงงแงง
มั่ว
บ่ลองปองแปง
บนน้องปองแปง
งงแงงงงแงง
งงงงงง
ในชีวิตเธอ
นี่เชีวิตเธอ
เดี๋ยวเอาไหมเอาลองหนึ่งสองสาม ประเทศไทยกำลังดัง
อืม
หอดบาซิลเลย เรื่องนี้หอดบาซิลไป
ไปที่
พอแล้ว จะเป็นตัวพูด
ปะปะ
ไปไป